โอเคเหรอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรา วันนี้เราอยู่กันในเกม Identity V ผมวันนี้เราจะ มาเล่น โหมด Blackjack ครับผมเป็น เล่นสร้างห้องกันนะทุกคนเลย ในช่วงนี้เราอาจจะมี มีคนมีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามาในทีมเรานั่นก็คือ <laughs> คุณจีนนะชื่อว่าสาบตืดนะทุกคนไม่อยากพูด เราไม่อยากพูดเดี๋ยวเราโดนแบนเดี๋ยวเดี๋ยวเราโดน YouTube แบนไม่เอาไม่ดี <laughs> ช่วงนี้ก็จะมีคุณจินเพิ่มเข้ามาเพราะว่าเราจะมาเพราะว่าเป็นคน คุณจินคือเป็นคนที่อยู่ในคือผมเปิดรับรับสมัคร คนเข้าทีม ซี โอ เอ ใช่ไหมแล้วคุณจินก็เข้ามานะครับผมคุณจินก็มาขอเข้า เนาะ <laughs> โอเคดูซิได้ถ้าไพ่แรกได้เยอะก็จะเอา ได้น้อยยังไม่เอายังไม่เอายังไม่เอา น้อยน้อยน้อย ฉันเห็นคนอยู่เป็น hunter อะยังเป็นคุณก็ได้นะคุณกัมมี่แบร์ กัมมี่แบร์เป็นแน่นอน อ้าว ฮะ แสดงว่ากัมมี่แบร์ต้องได้อีกไพ่หนึ่งเป็นหนึ่ง แสดงว่ามิวแต้มแสดงว่ามิวมีแต้มสามกับหนึ่งมีไพ่สามกับหนึ่ง เออบันเทิงเลยไม่น่าขอสองใบเลยถ้าอย่างนั้นน่ะเอาจริงๆปิดให้เขาปิดไปเลย ปิดไปเลย สวนผี สวนผี <laughs> เกือบไปแล้ว ไปโอเคเราจะวนๆตอนนี้จัดคลิปตาหนึ่ง ฮึบ ฮึบฮึบโอ้ ดึงดึงละ skill ปลดล็อกแล้วไปละไปนู่นละ เขาไปนู่นละเราฮิวเร็วมากทุกคนเราบอกเลย ฮิวเร็วมาก โซกูก็คือโอโร่ทุกคนโอโร่เริ่มไอดีใหม่นะทุกคนไม่ต้องแปลกใจ นะ พอดีโอโร่เขามือลั่นไปกดเริ่มเกมใหม่นะทุกคนไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจทุกคน เออขอบคุณที่ไม่มาเครื่องนี้อยู่ใกล้ๆปั่นเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว นี่แหละ มาอยู่กับคุณจิน เฮ้ <laughs> เรามาอยู่กับคุณจินไปก่อน <laughs> รีบปั่นเสร็จก่อนที่มันจะวาร์ปมา มาแล้ว <laughs> ดึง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  ตึง ตึงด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 ึง เรียบร้อย ขอน้อยๆหน่อยไม่อยากได้เยอะ โอ้โห บันเทิงอะ <laughs> อ่ะ เราจะพูดแค่นี้พอว่า เขามีแต่เรามีแต่ไพ่ที่เป็นรูป Survivor เราพูดแค่นี้พอ เรามีแต่ไพ่ที่มีรูป Survivor So good ดีมันดีมาก so good แสดงว่าไอดีหายมันดีมากเนาะ so good โอ้เราต้องชื่อว่า so good นี่คือไอดีหายมันดีมากใช่ไหม so good มาก สุดยอด รอเล่นเถอะ รู้นะ <laughs> ปั่นอย่างนี้แหละปั่นแบบหน้าด้านไป ไปแล้วเออขอบคุณ <laughs> รังแค้นโอโลปฏิบัติการรังแค้นโอโล ก็แต่ตอนแรกตาแรกแต้มเยอะแล้วไงก็เลยเยอะมาเรื่อยๆเลยส่งต่อความเยอะ ส่งต่อความเยอะ มีไพ่เยอะ รถไฟจะมาในอีกห้าสิบวิโอเค มีคนมาสุสาน เรานำมาสุสานเหรอ เปลี่ยนไอดีใหม่ตุยเย่ ไม่ครับ <laughs> ไม่ครับ รถไฟมา โอเคน้อยอยู่น้อยน้อยน้อยโอเคน้อยน้อยน้อยเยี่ยมเยี่ยม ใครเป็น โอ้โห บันเทิงละ มาด้านเลยหลัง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 เข้า หลังเข้า มาแล้วมาแล้วมาแล้วมามาแล้วป้างเอาไปทีหนึ่ง เรากลับมาปั่นดีกว่า ปั่นปั่นอยู่ข้างๆเนี่ยนี่ปั่นอยู่ข้างๆเลยนะ สุดยอด โอ้โหไพ่เยอะอยู่นะ นรกมาถึงแล้ว ปั่นแบบหน้าด้าน ปุ๊บ เข้ามาเลย เข้ามาเลย แล้วก็กลับมาปั่น ปั่นแบบหน้าด้าน มาสิ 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 เข้ามาสิ บ๊ายบาย โอเคเราปั่นอยู่ตรงนี้แหละฉันเห็นบาร์เทนเดอร์ ฉันเห็นบาร์เทนเดอร์อยู่บนด้านสองชั้น ปั่นใกล้เสร็จแล้วเอือก เย่เสร็จแล้ว ไม่บอก ไปละ <laughs> ไปละ ไม่มี ไม่มีใคร <laughs> ไม่มีใครเสียสละ อ่ะ อ้าว อ้าว นี่คือปลาโดนเครื่องใช่ไหม เมื่อกี้คือปลาโดนเครื่องใช่ไหม มิวเราไม่เกี่ยวนะมิว เราไม่เกี่ยว อืม บวกสิบสอง ตามไล่ล่าละ เกือบไปแล้ว เกือบตาย เกือบตาย เกือบตายไปแล้ว มิวเราไม่เกี่ยวนะ ไปเอาไปไล่น้ำหอมนะ เราไม่เกี่ยวนะ คุณเป็นคนปาไพ่นะ เราไม่เกี่ยวนะมิว เราไม่เกี่ยว เราไม่ได้ปาใส่เลย กูโดนไปแล้ว ปึ๊บ วนยาวๆ วนยาวๆ ทารอดไม่ได้มันต้องไม่งั้นมันต้องแปดคนทารอดทารอดต้องแปดคน ทีมเรามีเจ็ดคน วิรุณออกไปแล้ว วิรุณไม่อยู่ในทีมเราเลยวิรุณออกไปแล้ว ไปละ ไปละ แฮชแท็กแกงฮัน สกูด โอโล โอโล ใช้กำลังใช้สมาธิ ใช้สมาธิกำลังใช้สมาธิ มีคนกำลังใช้สมาธิอยู่ นี่รู้สึกเหมือนตัวเองลืมไปเลยว่าตัวเองอัดคลิปอยู่เนี่ย <laughs> ทุกคนเห็นแฟนคลับเห็น ไม่เห็น เราเต้นรอแล้วกัน ลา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 เต้นท่าเต้นบัลเล่ต์รอ แพะ โอเค จะเยอะนะ โอ้โห อย่างเยอะ แต้มอย่างเยอะ ดึง คงตายแล้วแหละถ้าจะขนาดเนี้ยนะ ทุกคนเห็นแฟนคลับเห็น ฉันเห็นตลอดเพราะฉันเป็นคนไทย ฉันใช้ซันซิล ซันซิลบริสุทธิ์ผุดผ่อง เปล่าจะมาอะไรตรงนี้เสียเวลา <laughs> เครียดแค้นนี่โอโล่ กูเครียดแค้นโอโล่อะ <laughs> นี่ขนาดเอาไปสิบมันยังมีสิบอีกใบนะเนี่ย แล้วมันมีมันมีแปดที่อีมิวยัดมา ฉันเห็น <laughs> คงเห็นกันนะว่าอยู่ไหนอะเสาสั่นขนาดนั้นอะ เอิ่ม บลูทูธ ต้อนรับ เป็นการต้อนรับ ต้อนรับเข้าทีม รอบนี้เราไม่จริงจังมาก รอบนี้ ซี โอ เอ เราไม่จริงจังมาก เราขอแค่ให้ ไอ้แต้มทีมรวมอะถึง ถึงได้รูปโปรไฟล์ทีมก็พอใจแล้ว <coughs> คือไม่ได้ คือไม่ได้อยากจะบอกว่าให้ติดอันดับทีม บอกว่าติดอันดับทีมเข้าไปแข่ง ไม่ได้อยากขนาดนั้น ก็แค่บอกว่าเอาของ เอาของเฉยๆ เอากิจกรรม เอาของในกิจกรรมเฉยๆ ไม่ถึงแล้วแหละ ไม่ไหวแล้ว มีไม้ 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 ไม่ไหวแล้ว ไม่รอดแล้วแหละ กินเหล้าอีก โอเค จบแล้วก็ผู้ชนะก็คือกัมมี่แบซ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย